สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ห้ามกราคมสองพันยี่สิบสี่วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมือง เรามาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือกันต่อนะครับในพื้นที่เมืองเหล่ากาย หลายวันที่ผ่านมานะครับทางโฆษกของกองทัพโกก้างหรือว่า MNDAA นะครับได้มีการออกมาประกาศ ทางกองทัพโกก้างนะครับจะจัดตั้งรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่นะครับจะไม่อยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่าและมินอ่องลายต่อไป ทางกองทัพโกก้างนะครับยังมีการออกมาประกาศแจ้งเตือนท่านพม่าที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเหล่ากายนะครับถ้าทานพม่านั้นไม่ยอมวางอาวุธหรือว่าปลดอาวุธให้กับทางกองทัพโกก้างนะครับทางกองทัพโกก้างจะมีการกวาดล้างอย่างหนักนะครับกวาดล้างท่านพม่าให้สิ้นซากไปจากพื้นที่เมืองเหล่ากาย วันนี้นะครับวันที่ห้ามกราคมนะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ท่านพม่า กองพันสามเจ็ดสองสี่นะครับและครอบครัวนะครับได้ยอมวางอาวุธ ให้กับกองทัพโกก้าง MNDAA นะครับในพื้นที่เมืองเหล่ากาย วันนี้นะครับท่านพม่ากองพันสามเจ็ดสองสี่นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเหล่ากายนะครับก็เลยยกธงขาวนะครับยอมวางอาวุธให้กับกองทัพโกก้างในพื้นที่เมืองเหล่ากาย ท่านพม่านะครับวันนี้ได้มียานพาหนะนะครับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ครับพี่น้องครับ มีรถจักรยานยนต์หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคันนะครับรถยนต์หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคันนะครับ รถยนต์ซึ่งเป็นรถหกล้อนะครับรถใหญ่อีกสี่สิบสองคันนะครับ ท่านพม่านะครับประจำการอยู่ในพื้นที่เมืองเหล่ากายนะครับสองร้อยยี่สิบแปดนาย รวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของท่านพม่านะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้านาย รวมถึงครอบครัวของท่านพม่าด้วยนะครับทั้งหมดก็ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นายครับพี่น้องครับ อาวุธปืนนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับเจ็ดสิบกระบอกนะครับปืนไรเฟิลนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและมี อาวุธอีกมากมายนะครับปืนใหญ่นะครับรถทุ่มก่อรถถังนะครับอีกหลายรายการอีกหลายชนิดนะครับอาวุธปืนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ได้มอบให้กับทางกองทัพโกก้างหรือว่า MNDAA นะครับในพื้นที่เมืองเหล่ากาย ทางกองทัพโกก้างนะครับก็ได้จัดการต้อนรับนะครับหรือว่ามีการจัดการ ดูแลท่านพม่าและครอบครัวของท่านพม่านะครับที่ยอมวางอาวุธให้กับทางกองทัพโกก้าง ในเวลาต่อมานะครับในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับทางโฆษกของกองทัพโกก้างนะครับก็ได้ออกมาแถลงการนะครับวันนี้สามารถยึดเมืองเหล่ากายเอาไว้ไล่เบ็ดเสร็จแน่นอนนะครับวันนี้ไม่มีกองทัพพม่าหรือว่าฐานทัพของทัพพม่าตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเหล่ากายอีกต่อไปครับพี่น้องครับ ที่ผ่านมานะครับทางกองทัพพม่านะครับ ให้กองทัพโกก้างในพื้นที่เมืองเหล่ากายเป็นเขตปกครองพิเศษที่หนึ่งนะครับก็ วันนี้นะครับทางพม่ายอมแพ้นะครับหรือว่ายอมแล้วนะครับไม่อยากปฏิบัติหน้าที่รับใช้กองทัพพม่าและมินอ่องหลายต่อไปนะครับขืนอยู่ต่อไปมีหวังไม่รอดนะครับทางกองทัพโกก้างและกองทัพพันธมิตรชาเนอนะครับประกาศจะมีการไล่ล่าทุกพื้นที่นะครับในพื้นที่เมืองเหล่ากายนะครับวันนี้ก็สิ้นสุดท่านพม่าในพื้นที่เมืองเหล่ากายครับพี่น้องครับ ท่านพม่านะครับมาตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเหล่ากายระยะเวลาเจ็ดสิบกว่าปีนะครับพี่น้องครับตั้งแต่กองทัพพม่าเข้ามายึด เมืองเหล่ากายและเมืองรัฐฉานนะครับอยู่ทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับอีกหลายพื้นที่ อีกหลายเมืองนะครับไปอยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่าและมินอ่องหลายนะครับวันนี้ เมืองเหล่ากายนะครับก็ไม่ใช่เขตปกครองของท่านพม่าอีกต่อไปนะครับวันนี้ก็สิ้นท่านพม่าในพื้นที่เมืองเหล่ากายครับ วันนี้นะครับท่านพม่าและครอบครัวนะครับวันนี้จะอยู่ในพื้นที่เมืองเหล่ากาย ต่อไปหรือไม่นะครับหรือว่าจะขอกลับไปอย่างบ้านเมืองของตัวเองนะครับก็รอติดตามกันต่อไปครับ วันนี้นะครับทางกองทัพโกก้างนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกครับพี่น้องครับซึ่งเป็นผู้นำนะครับในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับที่โจมตีท่านพม่านะครับเป็นกลุ่มล่าสุดนะครับวันนี้ก็ได้ออกมาประกาศชัยชนะนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถ ขับไล่ท่านพม่านะครับออกไปจากพื้นที่เมืองเหล่ากายได้นะครับวันนี้ท่านพม่านะครับก็ยอมบางอาวุธนะครับหนีออกจากพื้นที่นะครับวันนี้ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ แผนการต่อไปนะครับทางกองทัพโกก้างนั้นจะมีการจัดตั้งรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะปกครองเมืองเหล่ากายให้ดีกว่าเดิมครับพี่น้องครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นมาปกครองประเทศระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีกว่านะครับเมืองเหล่ากายเจริญขึ้นมากครับพี่น้องครับเนื่องจากติดกับชายแดนจีนนะครับแต่ทางกองทัพโกก้างก็ยังไม่พอใจนะครับจะพัฒนาเมืองเหล่ากายนะครับให้เจริญรุ่งเรืองกว่าเดิมนะครับนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองเหล่ากายครับ นะครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองโหปงนะครับวันนี้ก็มาถึงรัฐฉานภาคตะวันตกนะครับวันนี้วันที่ห้ามกราคม ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับนำโดยกองทัพสารราชว้านะครับกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับได้นำ รถนะครับหรือว่ากำลังพลนะครับเข้ายึดในพื้นที่เมืองโหปงเช่นกันนะครับทำให้สถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานนะครับวันนี้ปั่นป่วนไปทุกพื้นที่ครับพี่น้องครับวันนี้นำโดยกองทัพสหรัฐบานะครับกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับได้นำกำลังพลและยานพาหนะนะครับเข้ายึดในพื้นที่เมืองโหปงเช่นกัน วันนี้นะครับทางกองทัพสหรัฐบาและกองทัพพันธมิตรชานเหนือนะครับได้มีการออกมา ประกาศแจ้งเตือนนะครับกองทัพพม่านะครับให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่เช่นกันนะครับให้เวลาสามวันนะครับถ้าท่านพม่านั้นยังอยู่ในพื้นที่นะครับก็จะมีการกวาดล้างท่านพม่าให้หมดไปจากพื้นที่เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับกองทัพพันธมิตรชานเหนือนั้นได้ลุกลานทุกพื้นที่นะครับในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับวันนี้ก็มาถึงรัฐฉานภาคตะวันตกครับพี่น้องครับจะมีการควบคุมทุกพื้นที่รัฐฉานหรือไม่นะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นมีกำลังพลน้อยลงทุกที ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับทางกองทัพพันธมิตรฉานเหนือจะสามารถยึดรัฐฉานไล่ทั้งหมดหรือไม่นะครับวันนี้ ทางกองทัพพันธมิตรฉานเหนือ เอส พี พี และทางกองกำลังของเจ้ายอดศึกนะครับก็ยังเงียบอยู่นะครับพี่น้องครับไม่ได้ออกมา มีบทบาทแต่ว่ามีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับ ถ้ากองทัพพันธมิตรฉานเหนือสามารถยึดรัฐฉานได้ทั้งหมดนะครับทางกองทัพรัฐฉานเหนือและกองทัพรัฐฉานใต้นะครับก็จะอยู่ ส่วนไหนนะครับก็รอติดตามกันครับพี่น้องครับนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับที่กองทัพสหรัฐว้า ได้ออกปฏิบัติการนะครับวันนี้ก็ไล่นำทางกองทัพรัฐฉานเหนือนั้น เข้ามายึดนะครับในพื้นที่เมืองโหปงนะครับมีการออกประกาศแจ้งเตือนท่านพม่าให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ ขณะเดียวกันนะครับในพื้นที่เมืองโหปงนะครับก็มี กองทัพพม่าและกองทัพปโอ พี เอ็น โอ เช่นกันนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่นะครับท่านพม่าและกองทัพปโอ พี เอ็น โอ จะยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่หรือไม่นะครับหรือว่าจะมีการปะทะกันอย่างหนัก วันนี้นะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เมืองโหปงนะครับก็เป็นห่วงนะครับกลัวว่าจะมีการสู้รบกันอย่างหนักนะครับพี่น้องประชาชนต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านนะครับเหมือนการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือหรือไม่นะครับวันนี้ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับท่านพม่าก็เหลือน้อยลงทุกทีนะครับกองทัพรัฐฉานเหนือนั้น ได้ประกาศนะครับไล่ยึดเมืองต่างๆเอาไว้เป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็มาถึงรัฐฉานภาคตะวันตกครับพี่น้องครับนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่รัฐฉานภาคตะวันตก นะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองมงหยวนะครับเขตภูมิภาคสกายนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับเลยบุกเข้าโจมตี ฐานทัพของทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกานะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ กำลังพล สี่สิบ กว่านายนะครับได้บุกเข้าโจมตีฐานทัพของทัพพม่านะครับคามยาหนึ่งสามเจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองมงหยวเขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ฐานทัพของทหารพม่านะครับคามยาสามหนึ่งเจ็ดนะครับมีกำลังพลประมาณยี่สิบกว่านายนะครับหลังจากที่ถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับทหารพม่านั้นไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลัง พี ดี เอฟ เอาไว้ได้นะครับหลังจากที่กองกำลัง พี ดี เอฟ โจมตีด้วยอาวุธหนักนะครับปืนใหญ่นะครับ อาร์ พี จี อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองมงยาเขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับไล่หนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับในพื้นที่เมืองมงยาเขตภูมิภาคสกาย วันนี้นะครับท่านพม่าไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้าไปสมทบในพื้นที่ลานหน้าไล่ครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับวันนี้ท่านพม่าที่อยู่ลานหน้านะครับถ้าไม่หนีก็ต้องวางอาวุธให้กับกองกำลัง พี ดี เอฟ และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เนื่องจากท่านพม่า ไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังได้นะครับวันนี้เนื่องจากเจอศึกหนัก รอบล้านครับพี่น้องครับในประเทศพม่านะครับวันนี้ทุกพื้นที่นะครับท่านพม่านั้นถูกโจมตีอย่างหนักนะครับไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังได้นะครับทำให้ท่านพม่าที่อยู่ด่านหน้านะครับถ้าไม่หนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพก็วางอาวุธให้กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ และกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่ หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับไล่พบศพท่านพม่าไล่เสียชีวิตเจ็ดราย ไล่รับบาดเจ็บห้ารายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันประมาณยี่สิบกว่านาทีในพื้นที่เมืองมงยา ทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มีผู้ไล่รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด กองกำลัง พี ดี เอฟ ยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของท่านพม่าเอาไว้ไล่จำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่ท่านพม่าถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป นะครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมิดนะครับอยู่ในเขตรัฐมันตาเลนะครับวันนี้ ทางกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้เข้าโจมตีฐานทัพของท่านพม่านะครับคมยาที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองมิดเขตรัฐมันตาเล ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานะครับกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับกำลังพลเก้าสิบนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้ทางกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ เช่นกันนะครับทำให้มีการยิงตอบโต้กันไปมา กองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับได้โจมตีด้วยปืนกลนะครับ อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง ท่านพม่าก็โจมตีด้วยปืนใหญ่นะครับปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อาร์ พี จี นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิด ทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดเมืองมิด ในเวลาต่อมานะครับทางกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ นะกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่อีกห้าสิบนายนะครับกำลังพลหนึ่งร้อยกว่านาย กองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ กำลังพลมากกว่านะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ทหารพม่ามีกำลังพลน้อยกว่านะครับทหารพม่าคำยาที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับมีกำลังพลหกสิบนาย ทหารพม่านะครับไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ เอาไว้ได้นะครับไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ทหารพม่านะครับไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบไล่ครับพี่น้องครับวันนี้เนื่องจากถูกกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ปิดเส้นทางเอาไว้นะครับทหารพม่า ที่อยู่ลานหน้านะครับก็ต้องถอนกำลังหรือว่าหนีออกจากฐานทัพไป ในเวลาต่อมานะครับทางกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพทหารพม่า ไล่เสียชีวิตสิบเอ็ดรายนะครับได้รับบาดเจ็บเก้าราย กองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้เวลาสี่สิบกว่านาทีนะครับก็สามารถเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าข้ามยาที่หนึ่งศูนย์เจ็ดไร่นะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองมิดเขตรัฐมันตะเล กองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทหารพม่าเอาไว้ไล่จำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่ทหารพม่าได้หนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับในพื้นที่ จังหวัดเมืองมิดเขตรัฐมันตะเล วันนี้นะครับก็ใกล้เขตเมืองหลวงเข้าทุกทีครับพี่น้องครับมาถึงเขตรัฐมันตะเลนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ และกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับคิดว่าอีกไม่ช้าไม่นานจะไปถึงสนามบิน วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ